สวัสดีครับ ตื่นเช้ามาต้องร้องว้าวกันเลยวันนี้นะครับ หมอกลงจัดมาก โอ้นี่สังเกตจากใบนะครับ น้ำค้างเกาะ ใบผัก วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์หลังวัน หลังวันเด็กนะครับ หลังวันเด็ก ตื่นเช้ามาหมอกลงขาวจัดเลยขาวโพลนเลยนะ วันนี้ก็มาดูแล แปลงผักสักหน่อยครับ ก็หญ้าเหี่ยวหมูขึ้นเต็มเลย แปลงปลูกก็จะเป็นผมทำท่อ พี วี ซี เป็นกระบะนะครับเล็กๆทำเป็นแปลงลอย มาวางกับพื้นแต่ก็ เจอหญ้าเหี่ยวหมูทะลุขึ้นมาครับ เต็มเลย ด้านข้างดูเลยครับมันงามมาก นะมันงามมาก ดูว่า มีผักที่ปลูกนะครับก็ มีผักสลัดนะผักสลัดแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวนะครับ ขาวปลีเนาะ แล้วก็มีกวางตุ้ง เพิ่งถอนครับดูที่ครับขนาดต้น อวบใหญ่มาก กวางตุ้งฮ่องเต้ครับ ก็จะมีอ่า butterhead เนาะ butterhead มี cos ผักกาดแก้วอ่า สองต้นสามต้นสี่ต้นครับ มีคะน้าด้วย อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างอืม ครับกล้องก็จะมัวมัวหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้นี่นี่ครับ หมอกลงจัดมากครับ แค่ระยะ ร้อยเมตรครับร้อยเมตรก็มองกันไม่ชัดแล้วนะ มาดูครับนี่ กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ เหลืออีก สี่ต้นอ่ะมาดู ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมโอ้ ใหญ่ครับใหญ่มากก้านใหญ่เนาะอันนี้ก็เป็นผักกาดขาวนะครับ ขาวปลี โอ้อันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับหญ้าเหี้ยวหมู เยอะมากเยอะมาก ดูข้างแปลงดีครับหญ้าเหี้ยวหมูงามจริงๆก็จะมีนี่คะน้าด้วยนะครับคะน้าเนาะผักเคล อันนี้ก็จะเป็น butterhead ครับ อันนี้ก็ mini cos mini cos แล้วก็ ผักกาดแก้วเนาะกำลังกำลังจะห่อครับกำลังจะห่อเจออากาศเย็นเนี้ยเดี๋ยวก็ได้แล้วโอ้นี่ mini cos อันนี้ก็ ต้นกล้าผักชีนะครับ อันนี้จะเป็น มะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อ อ่าก็ปลูกไว้นะครับ ตะไคร้อ่า โหระพากระเพรานะครับ อ่าเพาะเม็ดพริกไว้ อ่านี่ก็จะเป็นลงกวางตุ้งไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูแปลงผักไฮโดรกัน นี่ก็จะเป็นปลูก อ่า ผักสลัดนะครับ ปลูกแบบ ไม่ลงดินอ่าปลูกลงน้ำนะครับ อ่า บัตเฮดนะครับ ประกาศแก้วเนาะนี่ กำลังห่อเลยครับ นี่ ด้านนอกกำลังเพาะ เพาะต้นกล้าไว้นะ มองไปด้านข้างนะครับ โอ้นี่ก็เป็น ดอกไม้พี่เขาขยันมาก คือดูแลทุกวันครับ ปลูกเยอะมาก โอ้ปีหน้าพี่เขาเสียแล้วจะขนกันยังไงเนี่ย ไม่เล็กๆนะครับ ไม่ธรรมดาเลย อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่ ต้นอะไรนะ
นะ
เนี่ยพวกเนี้ย
ชวนชม
ชวนชม
ครับ
มันมีแยกพันธุ์แยกอะไรไหม
มี มีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆกลุ่ม
อืม
อันนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งมันจะมีเรียกอยู่สองตัวคือกลุ่มอารากับกลุ่ม โซโค โซโคกิ่งกิ่งก้ามก็จะเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอารามก็จะใหญ่ๆนู่นน่ะอารา
แล้วเนี่ย แล้วอย่างนี้อย่างนี้นะ
อันนี้เป็นโซโคมันจะ
โซโค
ขาเล็กกิ่งเล็ก
อ๋อ
ถ้าใหญ่ๆตุ้มๆอย่างนู้นน่ะจะเป็นอารา เนี่ยอย่างที่ผมรดน้ำอยู่นี่ก็อารา
อืม
หัวตรงนี้มันจะใหญ่
หัวจะใหญ่
อ่า
อ่า
ทางนี้ก็ลูกครึ่ง อาราโซโคผสมกันอยู่ที่มันเป็นหัวแบบนี้
อันนี้พ่อเม็ดทั้งหมดเลย
ครับ
โอ้ ต้องเอาใจใส่ฮะ
ผสมมาสวยอย่างเงี้ยต้นเนี้ยลูกผสม
อืม
มันจะสวยอ่ะ
แล้วผสมผสมยังไงพี่
ก็เอาเกสรมาผสมกันเนี่ย
โอ
เขี่ยเขาเรียกว่าเขี่ยเม็ด
้ เยี่ยมเลย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เขี่ยแล้วเพราะว่ามันเยอะ ไม่ไหว
สวยครับ สวยมาก สวยมาก
เลี้ยงไม่ไหวแล้ว เยอะเกิน
ดูแลกันทุกเย็นทุกเช้า
ปกติก็จะเขี่ยเม็ด
เยอะมากๆครับ เยอะมาก เยอะมาก อย่าลืมกดติดตามกัน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับช่อง นายแขกวาไรตี้ สวัสดีครับ